สวัสดีในวันเสาร์ที่ สามสิบ สิงหาคม สองห้าหกแปด ค่ะทุกคน วันนี้จะชวนทุกคนมาคุยเรื่อง ภพสามหก เรื่องที่หลายหลายคนมักจะเข้าใจผิดกันค่ะ เวลาเราทำธุรกิจหลายครั้งค่ะ บริษัทในไทยอาจจะต้องใช้บริการจากต่างประเทศใช่ไหมคะ เช่น ค่าโฆษณา Facebook หรือว่า Google ค่าซอฟต์แวร์ออนไลน์ เช่น Microsoft Adobe Zoom เป็นต้น แล้วก็มีอีกอันนึงก็คือค่าที่ปรึกษาหรือบริการจากผู้เชี่ยวชาญในต่างประเทศนั่นเอง สิ่งเหล่านี้ค่ะ ตามกฎหมายไทยของเราถือว่าเป็นการนำเข้าบริการ และตรงนี้เองค่ะที่เกี่ยวข้องกับแบบภพสามหก แล้วแบบภพสามหกคืออะไรอะคะ แบบภพสามหกก็คือแบบยื่นภาษีมูลค่าเพิ่มค่ะ สำหรับการนำเข้าบริการจากต่างประเทศ กฎหมายกำหนดให้ผู้จ่ายเงิน ก็คือบริษัทในประเทศไทยเนี่ยค่ะ เป็นผู้รับผิดชอบในการนำส่งแวตแทนผู้ให้บริการที่อยู่ต่างประเทศนั่นเอง พูดง่ายๆก็คือ บริษัทไทยจ่ายเงินค่าบริการให้ต่างประเทศใช่ไหมคะ ต้องนำเข้าแวต เจ็ดเปอร์เซ็นต์ มาคำนวณและยื่นแบบภพสามหก แล้วนำส่งสรรพากรค่ะ ถ้าบริษัทของคุณนะคะ จดทะเบียนภาษีมูลค่าเพิ่ม มีหน้าที่ต้องยื่นภพสามหก เมื่อมีการจ่ายค่าสินค้าบริการให้กับผู้ประกอบการที่อยู่นอกประเทศ ตัวอย่างเช่นค่ะ บริษัทจดแวตใช่ไหมคะ ซื้อโฆษณาจาก Facebook หนึ่งแสน บาท ต้องนำแวต เจ็ดเปอร์เซ็นต์ เท่ากับ เจ็ดพัน บาทค่ะ มายื่นในแบบภพสามหก ภายในเดือนถัดไป แวตที่จ่ายไปสามารถนำมาเป็นภาษีซื้อเพื่อตั้งหักกับภาษีขายของบริษัทได้นะคะ ดังนั้นแม้จะดูเหมือนเป็นภาระ แต่จริงๆแล้วบริษัทสามารถเอาเครดิตแวตกลับมาใช้ได้ใช่ไหมคะ ถ้าบริษัทมีแวตขายที่ต้องนำส่งอยู่แล้ว แล้วสมมุติบริษัทของคุณไม่ได้จดแวตอะคะ ทำยังไงอะ คุณก็ไม่ต้องยื่นภพสามหกนั่นเองค่ะ แต่แต่แต่เดี๋ยวก่อนค่ะ หลายหลายบริษัทอะค่ะ มักจะเข้าใจผิดว่า คิดว่าภพสามหกต้องยื่นทุกบริษัทที่จ่ายเงินให้ต่างประเทศ ไม่จริงนะคะ จะต้องดูก่อนว่าบริษัทอะจดแวตหรือไม่ ถ้าจดแวตแต่ไม่ยื่นภพสามหก เวลามีการจ่ายเงินค่าบริการไปต่างประเทศ อาจถูกสรรพากรเรียกย้อนหลังพร้อมเบี้ยปรับเงินเพิ่มได้นะคะ ดังนั้นสรุปแบบง่ายๆก็คือ บริษัทที่จดแวตต้องยื่นภพสามหกทุกครั้งนะคะ ที่จ่ายค่าสินค้าหรือบริการจากต่างประเทศ สำหรับบริษัทไม่จดแวตก็ไม่ต้องยื่นภพสามหกค่ะ